คอตตอนแท้จ้ะนะครับลายสวยสีชัดนะครับดอกไม้งามๆเนาะนะครับรหัส F2 ลูกค้าจ๋าผืนนี้นะ ลายสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดรับนะครับกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะรหัส F2 จ้ะ ท้ายสวยลูกค้าจ๋าด้านหน้างามนะลายนี้ยกมัดก็มีลูกค้าจ๋านะยกมัดอยู่ในตะกร้าที่2ได้เลยนะครับตะกร้า2 3 4 5 6เป็นต้นไปลูกค้าจ๋านะจะเป็นราคายกมัดนะครับ รหัส F2 จ้ะ เป็นงานตราเพชรลูกค้าจ๋านะเป็นงานตราเพชรจ้ะซับน้ำดีสีไม่ตกผ้าไม่หดนะครับลูกค้าจ๋าเป็นงานผ้าคอตตอน2หน้านะครับด้านในลูกค้าจ๋าสีชัดลายสดแบบนี้เลยนะด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นงานผ้าคอตตอน2หน้านะครับเป็นงานตราเพชรจ้ะรหัส F2 ลูกค้าจ๋าผืนนี้นะ ตะกร้าที่1ก็คือเลือกสีเลือกลายได้เลยนะครับตะกร้าที่1นะ รหัส F2 จ้ะ ลายสวยสีชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานตราเพชรนะครับลูกค้าเลือกสีเลือกลายได้เลยนะครับตะกร้าที่1นะส่วนตะกร้าที่2เป็นต้นไปนะลูกค้าจ๋าจะเป็นราคาแบบยกมัดนะครับรหัส F2 ผืนนี้นะครับ ส่วนในหุ่นนะลูกค้าจ๋าในหุ่นผืนนี้รหัส V6 นะครับรหัส V6 จ้ะ ส่วนผืนนี้ลูกค้าจ๋ารหัส F1 นะครับลาย V ลาย F เนี่ยจะเป็นลายมาใหม่นะครับแล้วก็ผืนนี้เป็น R2 R นี่เป็นงานตราดาวเนาะเป็นงานตราดาวนะครับ ดอเด็ก6นะครับแล้วก็ออ่าง1 V2 นะครับ เป็นงานตราเพชรนะครับ ต่อไปเลยลูกค้าจ๋านะครับ กางกันต่อเลยนะครับ ต่อไปลูกค้าจ๋าผืนนี้ ลายนี้ รหัสรอเรือ1นะครับรหัสรอเรือเนาะเป็นงานตราเพชรเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในตะกร้าที่1นะ ลายนี้ลูกค้าจ๋านะเป็นงานตราเพชรนะ สีบอกเลยสวยมากลูกค้าจ๋านะสีชัดลายสวยจ้ะนะครับรหัสรอเรือ1นะลูกค้าจ๋า สีคือสวยมากนะครับ เป็นงานตราเพชรเช่นเดียวกันนะครับ ลายสวยสีชัดแบบนี้เลยลูกค้าจ๋านะเป็น